ป้องกันการโดนตรวจสอบเงินฝากนะคะ ตลอดชีวิตหลักคิด ห้า ข้อนะคะ วิธีการป้องกันนะคะ ไม่ให้เงินฝากโดนตรวจสอบขีดเส้นใต้นะคะ ตลอดชีวิต ข้อหนึ่ง หลักคิดข้อหนึ่ง ข้องเกี่ยวกับบัญชีม้า ข้อแรกนะคะ ถ้าเกิดน้องคนใดฟังครูอยู่นะคะ มีการฝากเงินนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ที่ใช้เงินเอง แบ่งปันให้เพื่อนใช้ ใครใช้บัญชีสีเหลือง บัญชีสีฟ้านะ ไปเปิดบัญชีให้เพื่อนใช้นะคะ เราไปเปิดบัญชีให้เพื่อนใช้นะคะ เพื่อนวานเราให้เราเปิดบัญชี เวลาคุณโดนซักทอดหรือว่าโดนตรวจสอบนะ คุณจะพูดว่าคนนั้นเป็นเพื่อนเนาะ แต่ว่าเพื่อนคุณมีประมาณ ห้าร้อย คนได้นะคะ คุณไปให้เขาเปิดบัญชี คุณจะเข้าข่ายการโดนนะ ในเรื่องของบัญชีม้าทันทีนะคะ ฉะนั้นหยุดการข้องเกี่ยวกับบัญชี บัญชีอะไรคะ หยุดการข้องเกี่ยวกับบัญชีม้าค่ะ เรา เรารู้ได้ไงว่าเราไปข้องเกี่ยว สำหรับบนช่องสีฟ้านั่นคือบนช่อง เอฟ บี ของคุณริชชี่นะคะ คุณข้องเกี่ยวกับบัญชีม้าไหมนะคะ คุณมีการให้คนเอาเงินเข้ามาในบัญชีคุณ และเป็นลักษณะการผ่านบัญชี เวลาที่คุณตอบคำถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสรรพากร ปปง หรือว่าตำรวจไซเบอร์นะคะ คุณไปตอบว่าเป็นแค่เงินผ่านบัญชี ระวังเขาจะตีความว่าคุณไปรับจ้างเปิดบัญชีม้านะคะ โดยที่ไม่รู้ตัว ฉะนั้นคำตอบที่ไปตอบให้กับหน่วยงานต่างๆ ลักษณะที่เรียกว่าเงินผ่านบัญชี กดมาแล้วก็โอนออกไม่ใช่รายได้ ระวังนะคะ ระวังมากๆนะคะ เท่านั้นเองที่อยากจะเตือนนะคะ ฉะนั้นขออนุญาตเตือนนะคะว่า ถ้าเกิดน้องๆนะคะ มีลักษณะการที่มีคนโอนเงินเข้ามาในบัญชีน้องๆนะคะ แล้วน้องๆโดนตรวจสอบนะคะ แล้วน้องๆไปให้ปากคำนะคะ หรือว่าไปแสดงหลักฐานว่าเฮ้ยมันไม่ใช่รายได้นะ ระวังน้องๆจะโดนข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีม้านะ ตอนนี้ยุคนี้แล้วก็ช่วงเดือนปลายปลายปีนี้นะคะ มีการกวาดล้าง กวาดล้างค่อนข้างเยอะสำหรับบัญชีม้านะคะ บัญชีม้าเป็นยังไง หลายคนไม่เข้าใจเนาะ หลายคนคิดว่าที่ทำอยู่มันถูกต้องนะคะ เราเปิดบัญชีบัญชีหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นบัญชีเล่มสีเขียว ขออนุญาตยกตัวอย่างแบงค์สีเขียว แบงค์อะไรคะที่รัก อ่ะ แบงค์นั้นแหละ <laughs> นะคะ คุณเชื่อว่าหลายคนใช้บัญชีสีนี้ค่อนข้างเยอะ ยกตัวอย่างบัญชีนี้นะคะ แต่พอดี เราไม่ค่อยชอบเขาแล้วอะเราเลยใช้บัญชีนี้ บัญชีนี้สะดวกกว่า บัญชีนี้ก็ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว แต่มีคน มาบอกเราว่า เฮ้ยเฮ้ยริชชี่ เธอมีบัญชีสมุดบัญชีอะไรที่เธอไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวหรือเปล่า เราก็ไปบอกเขาเนาะว่าทุกวันนี้เคลื่อนไหวบัญชีนี้สีเหลืองเพราะว่าสะดวก บัญชีนี้ไม่ได้เคลื่อนไหวแล้วว่าแกจะเอาไปทำอะไรหรือเปล่า เออ เอาไปใช้ได้ เออ เราให้เขาไปใช้โดยที่เราไม่ได้คิดอะไร มีใครเป็นแบบนี้ไหม นะคะอ่ะฉะนั้นนะถ้าเกิดน้องๆยังให้คนนะคะใช้บัญชีน้องๆในการเคลื่อนไหวเงินลักษณะเงินผ่านบัญชีโดยจะจงใจหรือไม่จงใจก็ตาม ระวังจะโดนตีความเกี่ยวกับเรื่องของการข้องเกี่ยวกับบัญชีม้า นะคะ เป็นลักษณะการจ้างวานนะคะ มีคนมาจ้างวานเราหรือเราเนี่ยแหละเป็นคนจ้างวานคนอื่นโดยให้เขาเล่มละห้าร้อยบาท ขอซื้อบัญชีต่อหน่อยเล่มละห้าร้อย ใครที่กำลังกระทำอยู่หรือว่าเป็นผู้ถูกกระทำโดยที่ไม่รู้ตัวไม่ได้เจตนาไม่ได้จงใจนะคะ จะถูกตีความว่าไปข้องเกี่ยวกับบัญชีม้าทีนี้แหละน้องๆจะโดนท่านไหนตรวจสอบคะ ตำรวจไซเบอร์ นะคะ ตอนนี้โดนกวาดล้างค่อนข้างเยอะเนาะนะคะอ่ะฉะนั้นข้อหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องราวการไลฟ์ในคืนนี้นะคะ เป็นไลฟ์เกี่ยวกับเรื่อง อะไรเอ่ยอ่ะดูสิป้องกันการโดนตรวจสอบเงินฝากตลอดชีวิตด้วยหลักคิดห้าข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ ถ้าน้องๆนะคะ จะมีการเคลื่อนไหวเงินนะคะ เคลื่อนไหวไปเลยลูก แต่เมื่อใดที่บัญชีเล่มไหนที่หนูไม่ได้เคลื่อนไหว และน้องหนูไปให้เพื่อนหรือว่าไปรับจ้างให้เขาเอาเงินเข้ามาในบัญชีเรานะคะ แม้กระทั่งให้ เอ ที เอ็ม เข้าไป โดยหวังค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆบัญชีนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ เหลือตังค์อยู่แค่ประมาณสักห้าสิบสตางค์ เอาไปใช้ได้ เราขี้เกียจไปปิดบัญชี หรือคนที่เอาไปใช้เนี่ย เราไม่ได้รู้จักมักจีกับเขา แต่มีคนมาติดต่อเสนอ เป็นลักษณะเงินผ่านบัญชี และเป็นชื่อเรานะคะ เป็นเจ้าของบัญชี โดนข้อหาเป็นบัญชีม้านะคะ และบัญชีนี้จะเอาไปทำเรื่องอะไรต่างๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ อันนี้คือชื่อบัญชีเรา นะคะ ฉะนั้นยุติค่ะ ถ้าเกิดไม่อยากโดนตรวจสอบตลอดชีวิตนะคะ อันนี้ต้องยุติ ขอเตือนไว้ด้วยความปรารถนาดีนะคะ ว่าหลายคนไม่ทราบนะคะ ว่าลักษณะเงินผ่านบัญชีแล้วก็ไปตอบสรรพากรนะคะ ไปตอบปปงนะคะ หรือว่าไปตอบตำรวจไซเบอร์ว่าลักษณะเงินผ่านบัญชีนี้ไม่ใช่รายได้หนูไม่ใช่เงินหนู คำตอบของหนูเป็นสิ่งที่ชักจูงให้พวกเขากล่าวโทษน้องๆนะคะ ว่าเข้าลักษณะ เจตนาจงใจให้เขาใช้บัญชีเรา แต่เราไม่ได้คิดอะไรเนาะ เพราะเราคิดแค่ว่า เรามีบัญชีอยู่หลายเล่ม มีใครมีแบบครูไหมคะ เออเนี่ยมีบัญชีอยู่หลายเล่มมากๆนะ สีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง นะคะเราอาจจะมีบางเล่มที่เราไม่ได้ใช้ และมีคนมาเสนอ ว่าเอ้ยมีบัญชีเล่มไหนที่ไม่ได้ใช้ขอใช้ได้เปล่า เราบอกเออได้สิไม่เป็นไร คำพูดนี้ลูก มันจะนำพาไปสู่กระบวนการตรวจสอบโดยที่เราไม่รู้ตัว ฉะนั้นข้อห้ามอย่าทำนะคะ หนึ่ง จ้างวานให้เขา เคลื่อนไหวเงินแทนเราโดยใช้ชื่อคนอื่นในการรับเงิน สอง เป็นผู้ถูกจ้างค่ะ เงินเข้าบัญชีเราแล้วเราก็กดโอนออกให้เขา ใครที่กำลังตอบครูว่าเป็นเงินผ่านบัญชีน้องๆต้องระวังนะคะคำพูดนี้ค่อนข้างซีเรียสนะคะ แล้วก็ sensitive มากๆใช่ไหมพี่มินโฮ sensitive นะคะ ค่อนข้างอ่อนไหว ต่อกระบวนการตรวจสอบอ่ะข้อหนึ่งครูผ่าน มีใครเป็นลักษณะเงินผ่านบัญชีเป็นแบบไหนบ้างเอ่ยซึ่งซึ่ง เป็นลักษณะที่เราจะไปเข้าข่ายการถูกจ้างหรือเปล่า ตรวจสอบตัวเองนะคะ ถ้าไม่อยากพิมพ์มา หลังไมค์ก็ได้ <laughs> นะคะ เพราะว่าหน้าไมค์หลายคนก็เกรงเกรงกลัวนะคะ เพราะว่าคุณริชี่บอกว่า เดี๋ยวปปงหรือว่าตำรวจไซเบอร์ตรวจสอบหนูหนูแย่เลยนะคะอ่ะฉะนั้นก็ยุตินะคะ ลูกถ้าเกิดว่าหนูไม่อยากโดนตรวจสอบไปตลอดชีวิตลูกนะคะ ถ้าเกิดใครจะใช้บัญชี ของเรา น้องๆต้องถามเขาก่อนว่าจุดประสงค์ในการใช้เป็นอะไรอย่างเช่นญาติพี่น้องคนใกล้ตัว มาขอโอนเงินผ่านบัญชีเรา ขอขอโอนเงินเข้าบัญชีริชชี่หน่อยได้ไหม แล้วก็ฝากโอนออกไปหน่อย มันก็มีแบบนี้เนาะ ลักษณะเงินผ่านบัญชีแบบนี้ลูกนะน้องๆต้องพึงระวังว่า เราอาจจะไปข้องเกี่ยวกับกระบวนการที่เขาทำผิดกฎหมาย การฟอกเงิน การเคลื่อนไหวเงินข้ามชาติ อันนี้ต้องระวังนะคะ ใครไม่อยากไปข้องเกี่ยวนะคะ ไปสู่ข้อสอง ข้อสองนี้ก็ร้อนแรงนะคะ ข้อหนึ่งผ่านเนาะ มีใครจะถามข้อนี้ไหมคะ คุณอามีนาให้หัวใจขอบคุณมากนะคะ ข้อสอง คนใดไปข้องเกี่ยวกับการโฆษณาบนโซเชียลมีเดีย น้องๆเป็นผู้ที่ไปชักจูงเขาล่อลวงให้คนมาลงทุนในระยะสั้น และบอกเขาว่าได้ผลกำไรสูง ก็ห้ามนะคะ ใครกำลังเปิดเพจ นะ หรือว่าเปิดช่องทางต่างๆ ใช้สื่อโซเชียลมีเดีย ลักษณะว่าเฮ้ยมาลงทุนกับฉันสิ เดี๋ยวก็ได้ผลตอบแทนนะคะ แล้วก็ใช้ลักษณะการจูงใจนะคะ เป็นตัวล่อให้เขาอย่างเช่น น้องคนใดชอบโพสต์รูปว่า ถ่ายรถคู่กับรถ รถหรูบ้านราคาแพงนะคะ แล้วก็มีเงินกองเป็นตั้งๆนะคะ น้องๆจะโดนลักษณะที่ปปง.เฝ้าระวังพฤติกรรมบนโซเชียล นะคะ แล้วเมื่อใดที่น้องๆไปข้องเกี่ยวกับการเปิดเพจ เปิดเว็บไซต์ล่อลวงให้คนมาลงทุน ไม่ว่าน้องๆจะต้องการให้เขามาซื้อของหรือว่าเป็น ลูกทีมต่อจากเรา ขายของให้เราเนี่ย ลงทุนนะ ลงทุนหมื่นหนึ่งได้ของไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะได้กำไรกลับมา เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ แต่ตำรวจตีความว่าเป็นลักษณะการ ฉ้อฉล การลงทุนระยะสั้นและได้ผลกำไรสูง น้องๆอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าตำรวจเฝ้ามองน้องๆอยู่นะลูก ถ้าเกิดน้องๆยุติได้นะคะ การโฆษณาบนโซเชียลมีเดีย คนที่จ้องตรวจสอบเราคือตำรวจไซเบอร์ค่ะ ไม่ว่าวันนี้น้องๆจะยืนอยู่บนบทบาทการที่ ไปชักจูงให้เขามาลงทุนกับเราหรือเปล่า หรือกำลังจะเป็นผู้ที่ไปลงทุน เพื่อหนึ่งอะหวังกำไรนะ พอดีตกงานพอดี เฮ้ย ขายของตัวนี้แล้วลงทุนหมื่นหนึ่งแล้วเดี๋ยวได้กำไรกลับมาเยอะแยะมากมาย เห็นคนนู้นคนนี้ก็ได้กำไรกลับมาเยอะแยะมากมาย กำลังจะสมัคร นะ เราจะโดนกลกลโกงโดยที่ไม่รู้ตัว ถ้าเกิดน้องๆคนใดไม่ตรวจสอบดีๆนะ โดนแน่นอนลูกนะคะ ไปข้องเกี่ยวกับเขา ฉะนั้น ตำรวจไซเบอร์นะคะมาข้องเกี่ยวกับสองเรื่องแล้วนะคะ หนึ่ง ไปข้องเกี่ยวกับบัญชีม้า อันนี้โดนตำรวจไซเบอร์เล่นงานนะคะ สอง ไปโฆษณาบนโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยไม่รู้ช่องทางอะไรกันบ้างที่น้องๆเล่นนะคะ ช่องสีดำสีฟ้า หลายคนก็ชอบเปิดเพจนะคะ หลายคนก็เปิดช่อง TikTok ลักษณะการที่ล่อลวงให้เขามาลงทุนกับเราสิแล้วได้กำไร หรือเรากำลังจะเป็นผู้ที่ เป็นคนที่ไปชักจูงพวกเขาหรือเป็นคนที่โดนกระทำนะ ก็ไปเข้าข่ายไปเข้าเครือข่ายเขานะคะ แน่นอนลูกบัญชีน้องๆจะถูกตรวจสอบและโดนอายัดเงินในบัญชี สองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ครู มองเห็นคนที่มาติดต่อ หนึ่งก็เคยโดนตำรวจไซเบอร์เล่นงานเคยโดนอายัดเงินบัญชีหรือกำลังโดนอายัดอยู่ ถามกลับไปใครอายัดหนูลูกครูคะหนูโดนแบบนี้เลยตำรวจไซเบอร์อายัดค่ะครู อ่ะ เหตุการณ์ก็จะเป็นแบบนี้ลูกถ้าเกิดหนูยังไปข้องเกี่ยวอีกสองข้อแล้วนะคะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดน้องๆอยากจะยุตินะคะ ถ้าไม่อยากโดนตรวจสอบนะไปตลอดชีวิตลูก หนึ่ง บัญชีม้าเป็นบัญชีที่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะเราไปจ้างวานให้เขาเปิดบัญชีให้เราหรือเรานี่แหละเป็นผู้นะไปขายต่อสมุดบัญชีที่เราไม่ค่อยได้ใช้ โดยที่เราไม่ได้คิดอะไร นะคะระวังบัญชีเล่มอื่นหนูจะโดนตรวจสอบ บัญชีนี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้คิดอะไรมีเพื่อนเอาไปทำหรือคนที่เราขายบัญชีให้กับเขาเอาไปทำแล้วบัญชีแบงค์เนี้ยเราเอาไว้ใช้เคลื่อนไหวทำสุจริตของเราจริงๆอย่างเช่นเราทำค้าขายเราให้ลูกค้าโอนตังเข้าแบงค์นี้ แบงค์นี้มีปัญหาเพราะว่ามีคนเอาไปใช้ ระวังจะโดนอายัดหมดเลยเพราะเราไม่รู้ว่ามูลค่าความเสียหายที่โดนฟ้องร้องนั้นครอบคลุมวงเงินเท่าไหร่ อย่างเช่นมีคนเคลื่อนไหวเงินในบัญชีนี้นะคะประมาณล้านหนึ่ง แล้วเราใช้บัญชีนี้ประจำโดยบัญชีสีเขียวนะคะมีเงินเคลื่อนไหวอยู่ในนี้สิบล้านแต่เราโดนร้องเรียน ไปด้วยมีผู้เสียหายเกิดขึ้นมูลค่าประมาณร้อยกว่าล้าน นะเวลาเขาซัดทอดลูก มูลค่าเสียหายร้อยกว่าล้านนะคะ ทุกบัญชีที่เราไปข้องเกี่ยวกับเครือข่ายพวกนี้โดนอายัดหมด เพราะว่าจะครอบคลุมมูลค่าความเสียหายทั้งหมดที่มีผู้เสียหายมาร้องเรียน ไม่ได้ใช้บัญชีนี้ให้เพื่อนใช้หรือว่าไปรับจ้างเปิดบัญชีให้เขา ใช้บัญชีนี้เคลื่อนไหวปกตินะคะนี่คือค้าขายปกติจริงๆจะโดนรวบหมดโดยที่ไม่รู้ตัวสำหรับผู้ที่ไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีม้านะคะหลายคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าบัญชีม้าคืออะไร ข้องเกี่ยวตอนไหนตอนที่คุณให้เขาใช้งานบัญชีของคุณชื่อคุณ ญาติพี่น้องก็โดนเหรอคะครู เราจะรู้ได้ไงอะว่าญาติพี่น้องเขาอะไรยังไงเราก็รู้นะ แต่ถ้าโดนลูกหนูจะโดนทั้งครอบครัวอย่างที่ครูบอกว่าถ้าเกิดครอบครัวโดนลูกเส้นทางการเงินโดนเกือบทุกๆคนที่อยู่ในเครือข่ายเราและถ้าโดนโดนเล่นงานหมดจะไม่มีใครช่วยเหลือเราเพราะว่าต่างคนต่างโดนอายัดเงินในบัญชี อ่ะแล้วก็โฆษณาบนโซเชียลเมื่อกี้บอกแล้วนะคะล่อลวงให้คนมาลงทุนลูกหนูกำลังจะทำแบบนี้หรือเปล่าถ้าทำลูก จุดอย่างเช่น ให้เขามาเทรด หลายคนฟังข่าวนะคะใช่ไหมคะว่า ล่อลวงให้คนนะคะเทรด เทรดแบบเราสินะคะเดี๋ยวจะได้กำไรแบบนี้แบบนี้นะคะเขาเป็นลักษณะที่ว่า ก็เขาบอกแล้วว่าทุกการเทรดมันมีความเสี่ยงเหมือนการเล่นหุ้นน่ะ แต่มันผิดตรงที่ว่า เราไปชวน ลักษณะโฆษณาแบบนี้ค่ะ คุณไปบอกว่าคุณเทรดเนาะ ทีเนี้ยพอคุณเทรดปุ๊บเนี่ยไม่มีใครว่านะถ้าเกิดคุณจะเทรดแล้วได้หรือไม่ได้ แต่ที่เขาเล่นงานคุณก็คือว่าคุณโฆษณาตัวเองว่าคุณรวยขึ้นจากการเทรดแบบไหน หนึ่งคุณถ่ายรถคู่ถ่ายรูปคู่กับรถหรูถ่ายรูปคู่กับคอนโดหรูถ่ายรูปคู่กับบ้านที่คุณไปซื้อมาหลังจากที่คุณเทรด โดยที่คุณก็ไม่ได้หวังคิดอะไรเนาะ ตำรวจไซเบอร์มองนะ นะคะมองว่าคุณเป็นเข้าข่ายลักษณะการชักจูงคนให้มาเทรดตามคุณ และถ้าเทรดตามคุณเนี่ยจะได้แบบคุณได้รถได้บ้านได้คอนโด แล้วมันมีคนที่เขาเทรดไม่ถึงแล้วมันไม่ได้ เขาก็เลยเป็นผู้เสียหายแล้วก็ร้องเรียนว่าคุณเป็นคนชักจูงให้มาลงทุนลักษณะนี้ โดยที่เราไม่ได้คิดอะไร เพราะเราเทรดแล้วเราได้ นั่นแหละนะก็จะโดนนะคะในเรื่องของการที่ไปชักจูงเขาโฆษณาบนโซเชียลลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องสีดำหรือว่าช่องสีฟ้านะอันนี้ต้องระวังอ่ะข้อสามใครที่ไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยเงินกู้บ้างคะใครเป็นแม่ค้าปล่อยเงินกู้บ้างแม่ค้าด้วยแล้วก็ปล่อยเงินกู้ด้วยคุณเปลี่ยนเส้นทางการเงินนะคะคุณมีอาชีพเป็นแม่ค้าสีขาวเสร็จแล้วคุณเอาเงินจากการที่คุณทำธุรกิจสีขาวไปปล่อยเงินกู้นะลักษณะแบบนี้ลูกปล่อยเงินกู้ผิดไหมผิดค่ะผิดนะคะเพราะว่าคุณไปแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อบุคคลโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตการปล่อยเงินกู้จะไม่ผิดกฎหมายถ้าเกิดคุณไปจดทะเบียนตัวเองซะว่าธุรกิจเป็นลักษณะปล่อยให้กู้ลูกศิษย์ครูค่ะไปจดทะเบียนบริษัทนะประกอบธุรกิจปล่อยสินเชื่อนี่คือการจดทะเบียนที่ถูกต้องค่ะแต่ว่ามีหลายท่านปล่อยเงินกู้เขาแล้วก็ไม่ได้จดไม่ได้ไปจดแต่งตั้งตัวเองนะคะกับหน่วยงานที่ข้องเกี่ยวก็คือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าน้องๆไม่ได้ไปทำลูกนะคะไม่ได้ไปจดทะเบียนประกอบธุรกิจให้สินเชื่อบุคคลนะคะถือว่าน้องๆไม่ได้รับอนุญาตลูกและเมื่อใดที่น้องๆเปิดช่องทางให้ผู้ที่มากู้เงินนะคะมากู้เงินนะแน่นอนหนูผิดในเรื่องของโซเชียลมีเดียทำผิดกฎหมายนะคะเราก็เปิดช่องทางแบบนี้หลายคนไม่รู้ว่าตำรวจไซเบอร์เฝ้ามองนะคะหลายคนคิดว่าเฮ้ยการปล่อยเงินกู้ให้กู้แถวบ้านให้กู้ตามตลาดร้านค้าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายถูกกฎหมายจริงต้องจดทะเบียนอยู่และการปล่อยของหนูนั้นคือขึ้นดอกเบี้ยในอัตราสูงสูงเกินกว่าที่ธนาคารกำหนดข้อหาสำคัญที่หนูจะโดนร้องเรียนอยู่แล้วก็โดนอายัดเงินในบัญชีประจานลูกหนี้ผ่านทางโซเชียลลูกหนี้เป็นลูกหนี้คุณเนาะแต่เขาไม่ได้รับความยุติธรรมลูกไปฟ้องตำรวจแน่นอนลูกตำรวจเล่นงานคุณกลับแน่นอนหลายคนไม่รู้นะคะว่าการที่ประจานลูกหนี้ลูกหนี้ไม่มีเงินชำระครูมันเป็นปัญหาระหว่างหนูกับลูกหนี้ลูกหนี้ไม่มีเงินชำระน้องหนูไปประจานเขาลูก ตำรวจเล่นงานกลับแล้วก็ให้ข้อหาหนูทันทีเนาะประกอบธุรกิจสินเชื่อนะคะส่วนบุคคลโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ให้ดอกเบี้ยที่ราคาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดคิดดอกเบี้ยเกินนะคะ ตอนแรกโดนเล่นงานที่ไปประจานลูกหนี้ออกสื่อเนาะ <laughs> นะคะแล้วก็ไปโดนเล่นงานเรื่องของการประกอบธุรกิจสินเชื่อนะคะก็คือปล่อยกู้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตฉะนั้นบุคคลใดที่ เข้าข่ายลักษณะนี้ต้องเซนซิทีฟกับเงินฝากมากๆนะคะ ตำรวจไซเบอร์มีสิทธิ์อายัดเงินในบัญชีไหมก็ สองสามท่านที่ผ่านมาภายในสองอาทิตย์เนี่ย ครูเห็นมีแต่ direct message มานะคะว่าโดนอายัดเงินในบัญชีนะคะโดนตำรวจไซเบอร์อายัดนะคะธนาคารบอกว่าให้ติดต่อตำรวจไซเบอร์ นะกำลังจะบอกว่า คุณมีข้อหาอะไรบ้างที่คุณจะโดนเรื่องของการอายัดเงินในบัญชีนะคะฉะนั้นการโดนตรวจสอบเงินฝาก คุณจะใช้เงินในบัญชีไม่ได้ จะใช้ได้ถ้าเกิดคุณต้องเดินทางไปที่ธนาคารถอนที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้ลักษณะผ่านแอปมือถือเนี่ยมันไม่ได้ อันนี้ ก็แค่มาเตือนนะคะว่าถ้าเกิดคุณยังทำอยู่อ่าแน่นอนค่ะ ห้าข้อในวันนี้หลักคิดในวันนี้นะคะก็คัดเลือกที่เป็นสถิมาให้ว่าน้องๆจะโดนอะไรบ้างต้องระวังอะไรบ้างนะคะข้อสี่ หลักคิดข้อสี่นะคะการเคลื่อนไหวเงินระดับแสน เงินสด ที่ข้องเกี่ยวกับต่างประเทศ โดนส่งให้กับปปง มีใครที่อยู่ในหน้าที่นี้นะคะมีการเคลื่อนไหวเงินระดับแสนบ้างคะ มี ครูริชี่มีการเคลื่อนไหวเงินระดับแสนไหมมีค่ะ ตอนนี้เคลื่อนไหวเงินระดับห้าหมื่นน้องๆรู้แล้วว่าต้องสแกนใบหน้าถูกไหมคะทุกแบงค์เลยนะคะเคลื่อนไหวเงินระดับ หนึ่งแสน บาทและเป็นการเคลื่อนไหวเงิน ต่างประเทศการเคลื่อนไหวเงินระดับแสนน่ะหลายคนก็สัมผัสถึง ถ้าไม่อยากโดนตรวจสอบไม่ต้องเคลื่อนไหวเงินแล้วคะครูระดับแสนเนี่ยเคลื่อนไหวได้ลูกแต่น้องๆต้องรู้สภาพก่อนว่าเออเรากำลังจะโดนส่งข้อมูลกับปปงเนาะถ้าเกิดเราเคลื่อนไหวเงินระดับ หนึ่งแสน บาท แต่ยังไม่โดนจับนะคะคนละเรื่องกัน สามข้อเมื่อกี้ที่ครูพูดเนี่ย โดนจับนะหนึ่งเปิดบัญชีม้าสองโฆษณาชวนเชื่อให้คนมาลงทุนและได้ผลกำไรในระยะเวลาสั้นสามการปล่อยเงินกู้นะโดยที่ตัวเองไม่ได้จดทะเบียนประกอบธุรกิจสินเชื่อเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้โดน นะคะโดนนะคะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนระวังตัวโดนตำรวจไซเบอร์เล่นงานนะคะโดนจับพูดง่ายๆแต่สี่หลักคิดข้อสี่เคลื่อนไหวระดับแสนเนี่ยยังไม่โดนจับลูกแต่น้องต้องรู้ก่อนว่าโดนส่งข้อมูลให้กับปปงและเป็นการเคลื่อนไหวเงินกับทางต่างประเทศด้วย เคลื่อนไหวเงินในประเทศไทยแสนหนึ่งโดนไหมครูยังไม่โดนลูก ก็อยากจะมาบอกทุกคนว่าเวลาที่ครูริชี่นะคะโคชชิ่งลูกศิษย์ ถามว่าลูกศิษย์มีที่เคลื่อนไหวเงินระดับเยอะไหมมีค่ะ มีเคลื่อนไหวเงินกับต่างประเทศไหมมีค่ะ ก็เหมือนกับน้องๆหลายคนอะทำธุรกิจในประเทศไทย ก็มีการเคลื่อนไหวเงินในต่างประเทศด้วยก็คือมีลูกค้าชาวต่างชาติด้วย คำถามคือว่าทำได้ไหมโดนอะไรเล่นงานไหม ก็อยากจะบอกเหลือเกินว่าก็โดนปปงเล่นงาน แต่การที่หนูจะโดนปปงเล่นงาน หรือว่าเรียกหนูเข้าไปตรวจสอบหรือโดนอายัดเงินในบัญชีอ่ะหนูต้องมีพิรุธจริงๆ ลูกศิษย์ครูเขาเคลื่อนไหวเงินกับต่างชาติ ตอนที่ไปเปิดบัญชีที่ธนาคาร ก็บอกธนาคารตามตรงว่าทำธุรกิจบริษัทอะไร ธนาคารพิจารณาส่งให้กับปปงแล้ว ปปงจะเรียกเราตรวจสอบไหม ถ้าการเคลื่อนไหวเงินนั้นไม่มีพิรุธหรือไม่ได้ไปข้องเกี่ยวกับเครือข่ายยาเสพติด หรือขบวนการการฟอกเงิน หนูรอดลูก แต่ปัญหาคือว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราไปข้องเกี่ยวกับพวกเขาหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ว่าใครที่โอนตังมาให้เราเนี่ย เบื้องหลัง background เขาเป็นลักษณะเป็นสีเทาไหม เราไม่รู้ ข้อห้า การเคลื่อนไหวเงินสองล้าน อันนี้เป็นหลักคิดนิดนึงนะคะว่าน้องๆต้องเข้าใจสภาพก่อนว่าถ้าเกิดทุกวันนี้ถ้าเราเคลื่อนไหวเงินสองล้านเราโดนอะไรบ้าง ยังไม่โดนจับนะลูก เคลื่อนไหวเงินได้ ก็แค่เดินตรวจสอบ การเคลื่อนไหวเงินระดับสองล้านลูกหนูโดนส่งให้กับปปงแล้วก็สรรพากรนะคะ เหมือนกันเลยลูก ถ้าหนูไม่มีความผิดอะไร ไม่ต้องซีเรียส ประเด็นคือว่าครูมันมีความผิดนิดนึงก็คือว่าหนูไม่ได้ยื่นเสียภาษี เพราะว่าปปงเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า เดี๋ยวต้องหยิบ state ขออนุญาตหยิบ statement เอ่อแบงค์นี้แล้วกันนะคะ แบงค์นี้นะคะ นี่คือ statement ของครูริชี่นะนะคะ ปิดทุกอย่าง ครูริชี่ปิดทุกอย่างแล้วกุหลาบแดงนะคะ ให้หัวใจครูริชี่นะคะ TikTok เธออย่าบล็อกฉันอีกนะ <laughs> ปิดทุกอย่างแล้วเริ่มนะคะ ครูเคลื่อนไหวเงินสองล้านใน statement นี้ ครูไม่รู้หรอกว่าปปงจะเล่นงานอะไรครู เพราะว่าฉันก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่โอนตังให้ฉันสองล้านเนี่ย เขามี background อะไร ทุกอย่างอยู่ที่ปปงจะพิจารณาแล้วเรียกเราเข้าไปตรวจสอบ แต่สิ่งที่เรารู้ว่าเออคนเนี้ยเขาคือลูกค้าเราถ้าเรารู้ลูก สิ่งที่หนูจะต้องทำยื่นเสียภาษีซะทำได้เปล่าอืมฉะนั้นวันนี้นะคะ การที่หนูจะโดนตรวจสอบเงินฝากไปตลอดชีวิตน่ะ ทุกคนมีโอกาสอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อหนึ่ง หนูอาจจะไม่ทำหรือจะยังเลือกทำต่อไป มันไม่มีใครว่าทุกอย่างอยู่ที่น้องๆตัดสินใจนะลูกนะ หนูอาจจะไปแบบ เอ้ย เดี๋ยวพี่มินโฮเป็นสามีครู พี่มินโฮวานวานรับเงินจากลูกค้าให้หน่อย เราทำได้ไหม คือเราเนี่ย เรากับแฟนแต่งงานจดทะเบียนกันนะคะ เราใช้บัญชีสีฟ้าปุ๊บเนี่ย โดนไหมอะ <laughs> บัญชีสีฟ้า อืม แล้วเราก็ให้แฟน แฟนเรานะ ใช้บัญชีสีม่วงปุ๊บ เจตนาของเรา ให้คนอื่นเคลื่อนไหวเงินแทนเราไหม ใช่ เป็นแฟนเรา ใช่ เรามีเจตนาไม่บริสุทธิ์ไหม ก็ยังไม่ได้ฟันธงขนาดนั้นว่าจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ แต่ ตำรวจไซเบอร์ฟันธงว่าเรา จ้างวานให้คนอื่นเปิดบัญชีแล้วก็เคลื่อนไหวเงินแทนเรา เป็นบัญชีม้าซะนั้น เป็นแฟนเราเนาะ หลายคนก็ใช้บัญชีญาติพี่น้องปู่ย่าตายายคนในครอบครัว พี่ป้านะน้าอาเอามาเคลื่อนไหวเงินแทนเรา เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนตรวจสอบ หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ หลายคนอาจจะมีเหตุผลส่วนตัว คุณสามารถหยุดข้อนี้ได้ หยุดการกล่าวหาจากตำรวจไซเบอร์ได้ว่าคุณไม่ได้ข้องเกี่ยวกับบัญชีม้า ไม่ได้ไปจ้างวานใครเปิดเลย คุณหยุดได้นะ การที่จะมีเงินเข้าบัญชีคุณเนี่ย คุณก็ให้เขาเข้าบัญชีคุณไปบัญชีเดียว หรือคุณก็ไปเปิดเปิดเปิดแบงค์หลายๆแบงค์หน่อย คุณจะหลุดจากข้อหานี้ คุณจะไม่ คุณจะไม่โดนข้อหาที่ว่าไปจ้างวานให้ผู้อื่น เปิดบัญชีให้เรา เราไม่ได้มีเจตนาจ้างวานขนาดแบบ แบบทำผิดกฎหมายขนาดนั้นไง เราแค่ใช้เงินในบัญชีญาติพี่น้องเราเนี่ย ข้อแนะนำนะคะ ไปเปิดบัญชีตัวเองหลายๆธนาคาร ธนาคารแรกสีฟ้าปุ๊บ <laughs> เรื่องส่วนตัว ทำธุรกิจ เงินเก็บ อืม บัญชีเราหมดเลย เราจะหลุดข้อหากับบัญชีม้า อ่ะ อันนี้หนูหลุดแน่นอนลูก หนูทำได้นะ ถ้าหนูไม่อยากโดนตรวจสอบข้อนี้